ทราบรับทราบเรื่องนี้แล้วก็ทางคุณไอติมนะคะก็ออกมาแถลงข่าว ออกมาแถลงการแล้วแหละนะคะถึงเรื่องของการสอบสวนอะไรไปแล้วก็ยอมรับนะโดยสดุดีเลยว่าใช่ตอนนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยกำลังมีปัญหาในเรื่องของการคุกคามอะไรแบบนี้เพราะว่าตอนนับตอนนี้เนี่ยก็ถือว่ามีสสนะคะที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่สามคนแล้วก็เลยทำให้หลายๆฝ่ายเนี่ยได้เพ่งเล็งได้มองดูนะคะว่าเอ๊ะทำไมพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาคัดคนอีท่าไหนอะไรแบบนี้ซึ่งเราก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ใดๆก็แล้วแต่นะคะทางในเพจนะคะก้าววันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยก็พยายามที่จะโจมตีนะคะทางสสสสแจ้เนี่ยแหละนะโดยวันนี้ก็ได้มีการพูดนะคะบอกว่าหนูเข้าใจนะคะว่าคุณแม่เนี่ยมีความฝันทางด้านการเมืองชื่นชอบพรรคก้าวไกลมากณวันนี้เนี่ยคุณแม่จะตกลงในเรื่องของค่าเสียหายหรือว่าการชดใช้อะไรก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของคุณแม่นะคะทำได้เลยแต่คุณแม่อย่ายอมให้เงินหรือว่าอิทธิพลใดๆมาทำให้เรื่องที่เกิดขึ้นจากผิดเนี่ยเป็นถูกมวยล้มต้มคนดูให้พวกหนูเป็นหมานะคะความจริงก็คือความจริงค่ะเราไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเอ่อหมายถึงว่ายังไงแต่ว่าพอมีตาพอมีตามไปอ่านแล้วอ่ะก็คือปรากฏว่านะคะเขาได้โพสต์รูปผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนกับทางสสแจ้เนี่ยแหละนะคะแล้วก็เอาส้มเนี่ยไปปิดหน้าไว้ก็แสดงว่ามีกระเดาเอาว่าน่าจะเป็นแม่ของน้องผู้เสียหายเนี่ยแหละนะคะโดยที่เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือแม่ของผู้เสียหายก็แสดงว่ารู้จักกันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการแบบรอมชอมหรือเปล่านะคะบอกว่าทรงนี้เนี่ยสงสัยแม่ได้ยอมความแน่นอนเราก็เลยไม่แน่ใจไงว่าอะไรยังไงเพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเคยไปดูเนี่ยมันมีการตีแผ่ออกมาจากทางเพจนี้อีกแล้วนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเอ่อสสแจ้เนี่ยโกหกนะคะเดี๋ยวมีย้อนกลับไปดูนิดนึงอ่านี่นะคะบอกว่าทุกคนคะหนูขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับอ่านักข่าวเกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์ที่หลายคนกำลังสับสนคือเขาบอกว่าภรรยาคนแรกเนี่ยที่บ้านหนองหอยตำบลศรีมหาโพธิ์ลูกสองอันนี้คือเขาเลิกกันแล้วนะคะปัจจุบันนี้อยู่กับเมียใหม่คนที่บ้านทามตำบลศรีมหาโพธิ์ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกงานคู่กันบ่อยๆเป็นเมียคนที่สองนะคะบอกว่าดังนั้นใครที่บอกว่าพี่แจ้และน้องผู้เสียหายเนี่ยกำลังคบหาดูใจกันอยู่ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะ อืม แล้วก็มีรูปที่ปรากฏออกมานะคะ ก็คือน้องเนี่ยก็ใส่ เครื่องแบบนะคะ ก็ก็น่าจะยังเป็นนักศึกษาอยู่นะ แต่ว่า เราไม่ได้นำมาลงนะคะ ก็เป็นภาพที่สสแจ้เนี่ยกำลังชนกำปั้นนะคะ กับน้องคนนี้แหละ แล้วก็อีกภาพหนึ่งนะคะ ก็เป็นภาพ ที่สสแจ้เนี่ยเอาดอกไม้ไปให้น้องคนนี้ ก็แสดงว่า ก็คบหากันน่าน่าจะคบหากันจริงอะแหละ อืม น่าจะคบหากันจริง แต่ว่าในเรื่องของการ คบหาแบบซ้อนเนี่ยก็ก็อาจจะเป็นไปได้ อันนี้เราไม่ทราบข้อมูลจริง นะ แต่ว่าอันนี้ทางเพจเนี้ยเขาขุดออกมา ต่อมานะคะก็ อืม ต่อมานะคะบอกว่าคุณไอติมพูดว่าในอนาคตจะนำคนนอกมาร่วมตรวจสอบปัญหาในการคุกคามของพรรคก้าวไกล ทำไมพี่ไอติมไม่เอาคนนอกมาร่วมสอบในเคสของพี่แจ้ไปเลยล่ะ จะได้โปร่งใส เพราะว่าสังคมเนี่ยไม่เชื่อมั่นพวกคุณ ฟังพี่สัมภาษณ์แล้วยืดยาวแต่ไม่มีคำตอบให้ประชาชนเลย เขาบอกว่า อยากจะถามนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย พี่แจ้เป็นคนทำหรือเปล่านะคะเขาเขาได้ถามคำถามมาประมาณห้าคำถาม แต่ว่ามี่คิดว่ามันเป็นคำถามแบบส่วนตัว คำถามที่เกิดขึ้นน่ะ คือเรามองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ผิดนะ อันนี้บอกได้เลยว่าไม่ผิด ไม่ผิดตรงที่ไอติมไม่จำเป็นที่จะต้องแถลง ถามว่าทำไม เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อไอติมเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำไม่ได้เป็นคนก่อเรื่อง คือถ้าสมมุติว่าจะเอาผิดแล้วตำรวจไปจับสมมตินะ ถ้าตำรวจไปจับสสแจ้ ก็ไปถามเอากับสสแจ้ ถูกไหมเพราะเขาเป็นคนทำคุณจะให้พรรคก้าวไกลมานั่งแถลงเป็นฉากฉากฉากเป็นเรื่องของที่เขาปฏิบัติกันสองคนมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ธุระอะไรของพรรคก้าวไกลในการมาแถลงในเรื่องส่วนตัวพวกนี้นะ คือถ้าเขาทำผิดอ่ะก็ว่ากันไปก็คือจะปลดออกหรืออะไรก็ว่ากันอีกเรื่องนึงก็คือต้องให้เรื่องมันกระจ่างออกมาไงถูกไหมแต่ในเรื่องที่อ่าไอเพจเนี้ยจะมาจี้ ให้ทางไอติมเนี่ยมานั่งแถลงว่าอ่าแจ้เนี่ยได้ส่งภาพดังกล่าวนั้นไปจริงหรือเปล่า อ่าไปคุกคามน้องจริงไหมอะไรบลาบลาบลามันเป็นเรื่องส่วนตัวคุณต้องไปถามกับเจ้าตัวค่ะเออมันไม่ได้หน้าที่อะไรของสสก้าวไกลหรือว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะมานั่งแถลงนะเออมันไม่ใช่มันเป็นคดีของคนนั้นก็ไปเอาเรื่องของคนนั้น แต่ก้าวไกลก็คืออย่างที่บอกเขาก็ต้องรอถ้าผิดจริงเนี่ยมันก็คงต้องปลดแหละเพราะว่า จากที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยคือเขาก็พูดว่ามันก็มีมูลจริงไงเออแต่ว่าคือคนพวกนี้ก็พยายามที่จะจี้ว่าเอาให้ได้ภายใน ระยะเวลาที่เขาพึงพอใจอะไรประมาณนี้อืม นะคะก็ในส่วนของ ทางแจ้เนี่ยอันนี้อันนี้พูดจริงๆเลยก็น่าจะมีเรื่องเนาะน่าน่าจะมีมูลอันนี้นะเรียงเรียงลำดับเลยอย่าง อ่าคนแรกเนี่ยคือคุณเกรียงไกรคนนี้ก็น่าจะจริง นะซึ่งทางเขาก็มีการแถลงมาแล้วเนาะอย่าง อ่าเดี๋ยวเราขยายรูปนิดนึง อย่างเกรียงไกรนะคะจันกกพึ่งเนี่ยก็ มีมตินะคะขับพ้นพรรคอันนี้แน่นอนนะคะเพราะว่าชัดเจนเลยว่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่มีมูลจริง ส่วนคุณสิรินสงวนสินเนี่ยอันนี้ไม่เคยเคยนำเรื่องของเขามารายงานแล้วเนาะ เราเข้าใจว่าผู้หญิงเนี่ยเขาเขาไปถอน คือเราถึงได้บอกไงในความสัมพันธ์ ของผู้หญิงผู้ชายบางคู่อ่ะมันจะว่ามันเป็นอะไรที่ toxic มันก็ใช่นะก็คือเราต้องยอมรับเลยว่า อันนี้มี่พูดแบบเป็นกลางนะคือมี่ไม่ได้ฟันธงว่าผู้ชายคนนี้ดีนะแต่เรากำลังจะพูดว่าบางครั้งการแสดงออกของผู้หญิงบางคนน่ะก็ก็ไม่ค่อยโอเคอ่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคตรงที่ว่าอาจจะ เขาเรียกอะไรเอาเอา ไม่ได้เอาเหตุผลนำอ่ะแต่เอาอารมณ์นำ ทีนี้เวลาที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยบางทีก็มีการลงไม้ลงมือหรือว่ายื้อยุดฉุดกระชากอันนี้อันนี้เราต้องพูดด้วยความเป็นกลางนะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าณวันนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรเขาอาจจะมีการขึ้นเสียงกันอาจจะแบบมีการผลักกันไปผลักกันมาหรือผู้หญิงอาจจะมีการแบบ เอ่ออย่างที่เราเห็นในละครน่ะทุบตีบ้าง อ่าฟาดบ้างเปี้ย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 อะไรเงี้ยผู้ชายก็บางคนเขาอาจจะไม่ทนนะเขาก็อาจจะผลักออกไปหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วการผลักของผู้ชายเนี่ยมันก็อาจจะ แบบแรงเกินอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมมันก็เลยนำพามาให้เกิด ความอะไรเดือดดาลหรือไม่พอใจกันมากขึ้นมันก็เลยมีการยื้อยุดกันนะคะก็เลยเป็นที่มาของการที่ผู้หญิงเนี่ยไปแจ้งความด้วยด้วยอารมณ์โมโหไง แต่ทีนี้พอเริ่มเย็นแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันลุกลามเกินไปกูไม่น่าเลยอะไรแบบเนี้ยจนสุดท้ายแล้วผู้หญิงก็เลยมาถอนไงแล้วผู้หญิงบอกอ๋อไม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันก็คือด้วยด้วยอารมณ์เขาโมโห อยากจะเอาชนะหรืออะไรเงี้ยก็เลยไปแจ้งความซึ่งถามว่ามันมีแบบนี้จริงไหมจริง เพราะเราก็ได้เห็นในในสังคมทุกวันนี้บนโลกออนไลน์อย่างผู้หญิงอ่ะบางคนก็โมโหก็ไปแจ้งความนะเอ่อเป็นเรื่องเป็นราวพอถึงเวลาดีกันอ้าวทุกคนก็เป็นหมาเลยก็เห็นไหมคะว่าเนี่ยแหละก็ด้วยเรื่องของอารมณ์ทั้งนั้นแหละผู้หญิงคนนี้ก็เช่นกันตอนแรกก็ด้วยอารามความโมโห ก็ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแต่สุดท้ายแล้วก็บอกเออจริงแล้วก็แค่ทะเลาะกันนิดหน่อยแต่ว่าเอ่อด้วยความที่ว่ายื้อยุดกระชากน้ำก็เลยทำให้เอ่อเข้าใจผิดคิดว่าผู้ชายมาทำร้ายตัวเองอะไรประมาณนั้น ก็สรุปแล้วก็เคลียร์กันได้ด้วยดีผลก็เลยออกมานะคะว่า อ่าก็ก็เลยมีมตินะคะมีการตัดสิทธิ์ห้ามนั่งประธานกมธนะคะแล้วก็คาดโทษเอาไว้ก็คือด้วยความที่ว่าผู้หญิงก็มามาให้ข้อมูลอะเนาะว่ามันก็เลยดูเบาบางลงไปแต่คนแรกนี่คือโดนไปเลยเกรียงไกรนี่คือผิดจริงนะแต่ว่าศิรินนี่ก็คือเหมือนกับว่าโดนเพ่งเล็งแล้วแหละ ต่อมานะคะวุฒิพงษ์ทองเหลานะคะก็คือเอ่ออยู่ในระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมถ้าได้ข้อสรุปก็คือจะภายในสิ้นเดือนนี้ นะก็พฤติกรรมเนี่ยมีมีความน่าจะเป็นไปได้แหละ นะก็สลิ่มตอนนี้ก็คือเหมือนมีอาการร้อนรนน่ะ ก็คือจะผิดจะถูกก็ให้เขา แถลงออกมาภายหลังนะไม่ต้องกระเฮี้ยนกระหือรือขนาดนั้นมันไม่ใช่ว่าเขาจะเรื่องเงียบหาย ถูกไหมก็เนี่ยมันก็มี กรณีที่ผ่านมาแล้วแหละว่าถ้าเขาสอบสวนถ้าผิดจริงก็ขับออกจากพรรคแน่นอนนะมันมันไม่นานเกินรอหรอกเรื่องมันเพิ่งจะเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเขาก็จัดการไปตามขั้นตอนแต่ว่าด้วยความที่ว่า ไม่ว่าจะเป็น ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะโจมตีพรรคก้าวไกลก็ด้วยความกระเฮี้ยนกระหือรือนะอยากจะเอาเรื่องเอาราว นะก็ว่ากันต่อไปแต่ว่า สำหรับ เนี่ย คุณแจ้อะไรเนี้ยมี่คิดว่าเป็นเรื่องจริงนะอืมเพราะตามที่เราดูในในแชทเนี่ยโหดมาก แชทเนี่ยชัดๆเลยแล้วก็เห็นว่ามีการคุยเอ่อสองร้อยกว่าหน้าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้สองร้อยกว่าหน้าเนี่ยมี่ถึงได้สงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า มันก็น่าจะเป็น เหมือนเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่เขาคบกันนั่นแหละแต่ว่า เหมือนกับว่าเพิ่งจะมารู้ภายหลังไงว่า เอ่อ เขามีครอบครัวแล้วหลังจากที่รู้ว่ามีครอบครัวแล้วก็เลยอาจจะมีการวงแตกแต่ว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยไอไอไอแชทที่ออกมามัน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 ดูไม่ดีเลยไงก็คือ มีมีก็ว่ามันก็พูดยากนะมีอยากให้หลายๆคนลองแสดงความคิดเห็นนิดนึงสมมตินะคะสมมติว่า เอาง่ายๆว่าสมมติว่า นักศึกษาคนนี้คือสมมติว่าเขาเต็มใจ แล้วแล้ว แล้วยังไงแล้วสสแจ้เนี่ย ก็คุยในลักษณะของความ ความเป็นชู้สาวที่เขาคบหากันอะไรเงี้ยถามว่ามันมีความผิดหรือเปล่าเอออันนี้มี่ก็มี่ก็ยังงงๆอยู่นะสมมตินะสมมติว่าเขายอมเป็นน้อยจริง สมมติว่าคบซ้อนจริงๆอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาคุยเรื่องส่วนตัวอะไรแบบเนี้ยมัน มันมันจะผิดไหมอะ เอออันนี้อันนี้ก็งงอยู่นะแต่ว่าโอเคใดๆก็แล้วแต่ที่มี่ได้อ่านเนี่ยคือ ไอ แชทที่มันหลุดออกมาที่มันที่มันมีเยอะมากนะเราก็ต้องยอมยอมรับว่าเราได้อ่านแล้วเราก็รู้สึก อ่าทะแม่งทะแม่งเพราะว่า จากคำพูดที่เราเห็นเนี่ยมัน มันเหมือนกับคนที่รู้จักกันจริง อาจจะมีการจีบจีบกันแต่ว่ามันมันไม่น่าจะเป็นคำพูดของคนที่เป็นแฟนกันโดยตรงเลยคือคือสมมตินะอันนี้เรากำลังจะจำลองสถานการณ์ว่า ว่าถ้าเขาถ้าเขาเป็นแฟนกันจริงแบบคบหากันจริงเนี่ยคือคำพูดมันน่าจะดูเป็นส่วนตัวมากกว่านี้อ่ะถูกไหมในเรื่องการพูดเรื่องดังกล่าวแต่ว่าจากที่เราเห็นเนี่ยคือมันมันไม่ใช่ไง มันเหมือนกับคนคนยังรู้จักกันในระดับหนึ่ง แล้วก็เหมือนกับแบบเออสสแจ้เนี่ยพยายามที่จะไป อ่ายัดเยียดไอ้เรื่องพวกเนี้ย เออแบบคล้ายๆเหมือนโยนหินถามทางว่าเออเล่นได้ไหมพวกนี้เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกเออมันเหมือนมันมีมูลจริงนะ ก็นั่นแหละผิดถูกก็ว่ากันไปเนาะเราก็ยังไม่ได้อ่านทั้งหมดหรอกแต่ว่าไอ้แชทไอ้แชทที่มันถูกปล่อยออกมาเนี่ยโหดจริงๆมันมีทั้งรูปภาพมีทั้งอะไรด้วยเนาะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มองเหมือนกันแหละว่าเออมันเยอะไกลมันเยอะเกินไปหรือเปล่าแค่ในช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยแต่ว่ามีคนแบบถึงสี่คนแล้วแล้วตอนนี้ก็มีข่าวนะคะคนล่าสุดก็คือคนล่างนะซึ่งยังไม่ได้มีการแฉออกมาว่าเป็นใครก็ต้องมาดูกันต่อไปแต่ว่า อ่าจริงๆนะอยากให้มีการสลีสอ่าเขาเรียกอะไรสกรีนมากกว่านี้จริงๆเพราะว่า ถ้ามันเยอะๆแบบนี้มันทำให้ภาพพจน์ของพรรคเนี่ยไม่โอเคด้วยนะนี่ก็ฝากไว้เนาะ ว่า ว่าหวังว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยจะจะเขาเรียกอะไรเข้มงวดมากกว่านี้อ่ะรวมทั้ง ในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่มันจะทำให้เป็นผลย้อนหลังด้วยอย่างในเรื่องของพิธาด้วยนะหุ้นสื่อก็คือในอนาคตอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าจะเป็นใครอะไรยังไงชัยธวัฒน์มี ช้างติดหลังอะไรก็ต้องระวังนะเพราะว่าทุกคนนะจะโดนขุดหมดแหละ อันนี้ต้องระวังไว้จริงๆ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะแต่ว่าทางสลิ่มเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรกัดไม่ปล่อย นะพยายามที่จะ เอาเรื่องเอาราวมาโดยตลอดแล้วก็ ถัดมานะคะก็มีการบอกบอกว่า เมื่อคืนนี้ที่มีงานของวงสามัญชนนะคะได้เจอสสพรรคก้าวไกลเนี่ยเยอะมากนะเต็มเลยมีงานทีมงานของม็อบราษฎรก็เต็มเลย นะอย่างเช่นคุณแก้วตา นะคะ แล้วก็สสพรรคก้าวไกลประมูลภาพไปด้วย มูลค่านะคะ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท นะคะบอกว่าและพูดว่าขอให้ทุกคนสนับสนุนพรบ นิรโทษกรรมของพรรคก้าวไกลด้วยการให้เงินและร้องขอแบบนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่คะพี่แยมก็อยู่ในงานเป็นพยานได้ค่ะอันนี้ก็หาเรื่องเขาอีกนะก็เป็นคุณแก้วตานะคะที่เป็นสสพรรคก้าวไกล แล้วก็เขาก็ไปร่วมประมูลนะนะไปร่วมประมูลน่าจะเป็นภาพของใครเอ่ย ภาพอะไรมี่ไม่แน่ใจนะคะ ภาพของสามัญชนหรือเปล่า นะเพราะว่าในรูปเนี่ยจะเป็น สามัญชนเป็นภาพสามัญชนนี่แหละภาพการ์ตูนนะคะแล้วก็มีการมีลายเซ็นน่ะ เอาง่ายๆว่าเป็นของที่ระลึกว่างั้นเถอะ นะคะก็คือ อ่า คุณ แก้วตาเนี่ยก็ไป ร่วมประมูลนะคะก็น่าจะให้เป็นทุนอ่าทุนรอนในการขับเคลื่อนนะคะว่างั้นเถอะช่วยกันสนับสนุนอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีภาพนะคะเอ่อเบนจา แล้วก็ลูกเกดชนทิชาแล้วก็มีเอ่อรุ้งด้วยนะคะไปร่วมงาน แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับถาปณีก็เอาง่ายๆว่าพยายามเนี่ยแซะหาเรื่องว่าเป็นการเอ่อเขาเรียกอะไรติดสินบนอะไรประมาณนี้อืม นะคะก็พยายามหาเรื่องว่างั้นเถอะ แล้วก็เนี่ยอย่างในเคสเนี้ย เขาก็พยายามพูดว่า ทุกคนคะอยากเห็นสีดาไปลุยไฟหน้าพรรคก้าวไกลบ้างค่ะ ถ้าทีมเดิมไม่ไปเราจัดทีมไปเองเลยดีไหมอันนี้ก็ไร้สาระ เพราะอย่างที่บอกแหละว่าที่สีดาลุยไฟอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นน่ะมันเหมือนกับว่า เรื่องเนี่ยไม่คืบหน้า หรือว่าเอ่อไม่มีใครดำเนินการอะไรประมาณเนี้ย เหมือนที่เราเห็นอย่างปรินน่ะ ก็ถือว่าเป็นคนดังแล้วก็ได้รับอภิสิทธิ์ในการให้ประกันตัวหรืออะไรแบบนี้ก็คือเหมือนกับว่าเรื่องมันก็จะเงียบหายเพราะว่ามันมีเหยื่อตั้งเท่าไหร่อ่ะ เอ่อสิบเจ็ดคนหรือยังไงเนี่ยแหละถูกไหมมันเป็นคดีที่ใหญ่มากเลยนะมีการรอรมอไปถึงสิบเจ็ดคนน่ะไม่ธรรมดาแน่นอนนะแสดงว่าเป็นมาจากกมลกมลสอดอแล้วแหละ ถูกไหมแต่ว่าอย่างในเคสเนี้ยเอ่อแจ้เนี่ยเขาก็รับเรื่องไปแล้วคือมึงจะโวยวายอะไรอีกจะจะให้สีดาไปลุยไฟบ้าบออะไรคือมันมันไม่เข้าเรื่องอ่ะบอกบอกแล้วคือพวกนี้เนี่ยคือคลั่งอ่ะเวลาเห็นสีส้มแล้วก็จะเข้าขวิดอย่างเดียว นะคะแล้วก็คุณณโมบอกว่าบางทีก็ไร้สาระเกิน นะคะบอกว่าถ้าเป็นก้าวไกลอะผิดหมดแหละนะคะประมาณนี้ แล้วก็ ขอบคุณคุณมิกยูด้วยนะคะแล้วก็คุณพรนำพาสวัสดีค่ะ คุณอะไรเอ่ย คุณอะไรอ่ะคุณ นี่อ่านชื่อไม่ออกไม่ไม่กลัวอ่านผิดนะคะคุณอะไรเอ่ยไข่ ไข่ทุทาไข่คุทา อ่าถ้าอ่านออกเสียงผิดขออภัยนะคะขอเรียกคุณไข่ก็แล้วกัน อ่าบอกว่า ยังกับเด็กในโรงเรียนมัธยมมีผิดจริยธรรมเรื่องชู้สาวด้วยนะคะเออ อ่าแล้วก็คุณเดย์บอกว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคอุดมการณ์และคุณธรรมดังนั้น อ่าสสสมาชิกจึงถูกตรวจสอบเป็นพิเศษจากฝ่ายตรงกันข้ามนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยมี่มองว่ามันมันทุกพรรคแหละมันต้องตรวจสอบเหมือนกันหมดแหละแต่ว่าทางสลิ่มเขาจะอ้างไงเขาบอกว่า ในเมื่อสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยจะพยายามเคลมว่าตัวเองนั้นเป็นสสที่ มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีมีมาตรฐานสูง กว่าพรรคอื่นตามที่คุณคุยออกมาอะไรเงี้ยก็เลยทำให้มีทัวร์ลงเยอะแยะไปหมดอะไรแบบนี้แต่ว่าคือมี่จะบอกไงว่าไอไอการที่คุณหยิบยกขึ้นมาเนี่ยไอสีดาลุยไฟอะไรบ้างอะไรพวกนี้คือมันเป็นเรื่องที่ปยอ ปยอ เพราะว่า อ่ามันไม่ใช่ว่าเขาเพิกเฉยหรือว่าเขาไม่ได้รับเรื่องอะไรไม่ใช่ไงแต่ว่าเขารับเรื่องไปแล้วเขากำลังรอตรวจสอบอยู่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผลก็จะออกมาปลายเดือนนี้แหละ คือเรื่องมันก็เพิ่งเกิดด้วยไม่ใช่ว่าเขาเรื่องเงียบหายไปแล้วไม่มีใคร ขยับอะไรเลยมันไม่ใช่ เขาก็ทำไปตามสเต็ปแต่ว่าคือพวกนี้มันไปประมาณว่าปยปยอไงที่จะบอกว่าไปตามให้พวก อ่าเนี่ยสีดาไปลุยไฟสิไปไปจี้สิไปประท้วงอะไรกันสินี่พะที่หน้าที่หน้าพรรคก้าวไกลอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่า มันมันมันปยอแล้วแหละพวกนี้คือพยายามเนี่ยหาเรื่องทุกทาง เออประสาท <laughs> นะก็ประมาณนี้เนาะก็ต้องมาดูกันต่อไป อืม โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูข่าว กันต่อนะคะในประเด็นอื่น